เฮ้ยตอนนี้เด็กมันเอาอ่ะท่านผู้ชมไก่มันสู้เขียงว่ะยับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในเกม Speed Drifter ครับ ไอ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมคือผมมาละลายเพชรใช่ไหมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ on air นะตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าระยะในการปล่อยเนี่ยมันน่าจะต้องห่างกันคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนดูเยอะหรือว่าคนดูน้อยนะครับคันนี้นะวันนี้เราจะเล่นคันนี้เลยนะครับผมไงผมอัพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสวิปมีเทียสักอย่าง เดี๋ยวนี้เราไปไต่ rank กันนะครับผมพร้อมกับสัตว์เลี้ยงใหม่เลยที่เราเปิดได้นะครับตอนนี้อยู่แพลตินัมสามอยู่นะฮะโอ้ซีซั่นสิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ยวันนี้เราไต่ rank กันอย่างเดียวเลยยาวๆนะครับผมน่าจะได้สักนับจากเวลาคลิปวิดีโอนะครับน่าอยู่ประมาณสิบนาทีกว่าๆถ้ามากไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะครับกดไลค์ยัง น่ารักมาก เพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูคลิปนี้นะครับผมหลังจากปล่อยคลิปที่แล้วไปเนี่ยไม่รู้ว่าห่างกันแค่ไหนแต่ว่าระยะเวลาในการอัดแค่วันเดียวฮะ <laughs> ตารางในการลงมันค่อนข้างแน่นนะครับผมมาโอ้พี่ปูพงศิษฐ์ฮะ <laughs> ยังเหมือนใคร ฟ้าทั้งตัว ของจริงอยู่แล้วผู้ชายคนนี้เออทำไมมันกระตุกวะเฮ้ยฮัลโหลแมตช์แรกของวันก็อย่างเงี้ยท่านผู้ชมอืม เออ เออเนี่ยเนี่ยเออ เนี่ยเล่นในแรงมันค่อยตื่นเต้นหน่อยท่านผู้ชม รอบที่แล้วเล่นในจืดชืดนะเหมือนเล่นคนเดียว เออให้มันมีคนตามมีคนบี้หน่อย ไม่งั้นมันน่าเบื่อตาย เอาจริงๆผมก็พูดกับเพื่อนๆตามตรงเลยนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมจับคันนี้ครับเพราะว่าผมก็เล่นวอร์มือมาแล้ว หลังจากที่ได้มาผมก็เล่นเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง มันไงเนี้ยไหมอะโถ กลับมาเล่นไม่กี่ครั้งนะครับ เมื่อกี้พูดถึงแล้วนะ <laughs> คือตัวรถอ่ะมันดีนะครับรถคันนี้เล่นง่ายมาก แต่ว่าไอ Inferno อีกคันหนึ่งอ่ะ ผมว่ามันเล่นยากผมเป็นคนเล่นรถค่า turn ต่ำนะครับ คือเน้นผิวอ่ะนะครับผม อุ๊ย โอ้โหให้ทั้งหมดอะตรงนั้นน่ะ มัดกันมา แพลตินัมสามมีใครเข้าทันไหมมีใครเข้าทันเปล่าจะถึงแล้วเป็นกำลังใจให้ ปฏิโท ไม่ทันพี่เขา เรียบร้อยขึ้นแพลตินัมสองฮะแพลตินัมมันก็ไม่ยัง ไม่เท่าไหร่อะเอาจริงๆอะก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังวอร์มมือได้นะครับผมเล่นหลวมๆไป ของชอบผมลืมปิดปีกครับท่านผู้ชมผมลงโปรแกรมใหม่ไงเวลาเราเล่นเนี่ยปีกมันจะเล็กนะครับแต่ผมลืมปิดไปใช้ไอเนี่ยตอนแรกผมใช้ BlueStacks แล้วมัน lag มากนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น แอล ดี Player ครับผม เอ้ยเฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้เด็กมันเอาอ่ะท่านผู้ชมเอาว่ะตอนนี้เด็กมันสู้มือว่ะ ไก่มันสู้เขียงว่ะยันเลย ปิมทำให้น้องๆมันเห็นนี่ เมื่อกี้เสียจังหวะหนึ่งนะฮะ เนี่ยเนี่ยทำไมตรงทำไมตรงชื่อเขาเป็นสีแดงๆอ่ะเพื่อนๆคืออะไร เฮ้ยน้องๆโอ้ ทำให้พี่ผิดหวังอีกแล้วว่ะ โอ้ผมทิ้งยับเลยอ่ะ โอ้ผมว่าจริงไหมพวกเพื่อนๆเฮ้ยสงสัยผมต้องเอารถคาร์แซดมาเล่นแล้วอะยันเลย โอ้ทิ้งโอ้ทิ้งหายจริงเนี่ยเพื่อนๆโอ้ยปีมันแพลตินัมไง ฝีมือเรามันระดับ supreme คนขี้โม เกมนี้โมได้ฮะ Free Fire โมไม่ได้ฮะ อุ้ย ต่อต่อต่อให้ต่อให้เชียวหน่อยนึง อุ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปิม เฮ้ยผมเล่นพลาดเยอะนะตอนเนี้ยนี่ถ้าแบบผมอยู่แบบ Diamond หรือแบบ สูงกว่านี้คือผมจบเลยนะผมพลาดงั้นอะ เฮ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านอย่างนี้PRIMKUNGไม่ผ่านครับ โอ้ถ้าอยู่ Diamond คือเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่แก Diamond อะที่ร้องเพลงไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาพองชื่อเพลงธรรมดา โคตรมั่ว นี่ผมขับช้ามากนะเพื่อนๆเห็นปะห่างจากที่ผมเคย record ไว้เกือบนาทีเกือบวิเออพลาดเยอะ ผมจอดรถไหมแล้วเดี๋ยวผมเข็นรถเข้า เก่งจ้า แมตช์ที่สามแล้วนะครับ แมตช์อะไรวะผมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เฮ้ยทำไมมันค้างๆแหลกๆว่าสงสัยต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะตอนนี้ผมใช้ แอล ดี Player นะครับปกติผมใช้ Nox สมัยนู่นที่เล่นน่ะนะครับสงสัยต้องลองเปลี่ยนแล้ว Nox มันแปลกๆอ่ะผมต้องลง Windows ใหม่ว่ะคอมผมแม่งมีปัญหาช่วงนี้ใส่โหลด หนังญี่ปุ่นเยอะ <laughs> พี่ตรงไหนชอบดูซีรีส์ เป็นผู้ชายหวานแหววพระเอกร้องทั้งเรื่องเลย <laughs> ร้องไห้อะพระเอกชอบทำลาย มาดิ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ปิดปีกวะท่านผู้ชม มาเลยให้หมดเนี่ยตรงนี้ให้หมดเลย ตามพี่ทัน ผมจะพูดถึงเรื่องรถดิผมลืมเลยรถคันนี้เล่นง่ายครับเล่นง่ายมาก นะครับคล้ายๆกับ หลายๆคันที่ผมเล่นมา คือปรับตัวน้อยมากอะคันนี้เฮ้ยปิม ทิ้งอีกแล้วไง เฮ้ยได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังเห็นเห็นนะว่าเขาตามมาอยู่ ถ้าเราพลาดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแซงเรานะครับ โหดูดิ รัวๆครับ double boost นะฮะ ผมจำวิ่งลายเดิมตัวเองไม่ได้แล้วนะ ว่าแบบสมัยก่อนตอนที่ผมเล่นหนักๆอ่ะผมวิ่งลายไหนจำไม่ได้แล้ว อุ้ยเกือบพุ่งฮะเมื่อกี้ เกือบลงเหว ได้อยู่เพื่อนๆ ไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นก็ก็ยังได้อยู่แต่ว่าแรงมันยังต่ำไงเพื่อนๆแพลตินัมอ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูผมมาเล่นได้โถชิวๆอยู่แล้ว Speed Drift อะ อย่างน้อยผมก็ น่าจะเป็นเกมที่ถนัดที่สุด <laughs> เออ สวยๆโอ้นี่ผมช้าลงทั้งสองวิกว่าเพื่อนๆโอ้ฝีมือผมตกขนาดนี้เลยเหรอวะ แย่เกินพิมน้องๆเขาตามไม่ทันอยู่แล้วคือผมเก่งไงนะอันนั้นมันมันตายตัวอยู่แล้ว โคตรขี้โม้เลย สงสัยต้องแอบไปไต่แรงครับต้องไปไต่แรงนอกรอบนะครับผมไม่งั้นคือเวลามาถ่ายคลิปเพื่อนๆคือด้วยแรงมันแบบมันยังไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยมันอาจที่จะแบบยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะครับต้องแบบ diamond หนึ่ง diamond สองอ่ะโหแม่งกำลังตึงมือเลยเพื่อนๆแต่ Supreme ตึงไปนะฮะ <laughs> เราไปหาดูผมเคยขึ้น Supreme แค่ครั้งเดียวครับเป็น ไอ ดี ผมเองนะฮะครั้งเดียวแล้วผมไม่เคยคิดจะขึ้นไปอีกเลยฮะแม่งนรกมาก Supreme อ่ะทำไมมันค้างๆวะเนี่ย <laughs> บ่นคอมตัวเองนะครับ YouTube เพื่อนๆไม่ได้ค้างนะฮะแบบเฮ้ยทำไมมันค้างๆแปลกๆคอมผมเนี่ยท่านผู้ชมเป็นบ้าอะไรไม่รู้ไม่รอหรอกไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยไอ้ห้อยๆผมซีซั่นแปดอะตอนนี้ซีซั่นสิบเอ็ดอะโอ้โหเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เราไม่มีเนอะไม่มีใครพิมพ์ F ส่ง เอฟ ซี ทักทายเราเลยอะ
ละเอียดใจ
อืม ได้อยู่สวยๆ ตรงนี้เข้าสวยจัดแอบกระแทกหน่อยนึง น้องเพนกวิน จะถูกพี่เหรอ จะทุบพี่เหรอ มา มันไม่พูดไม่จาเลยท่านผู้ชม ตั้งใจเล่นจัดฮะ <laughs> ตั้งใจเล่นเกิน ไม่ได้นะครับ การที่เราเล่นอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ อ่อนข้อนะครับเป็นการให้เกียรติศัตรูนะฮะ เนี่ยแต่ก่อนผมเคยเข้าคมกว่านี้นะตรงเนี้ย มึงหยิบตัวเองว่ะ เนี่ยแบบเข้าแบบไม่แกเข้าคมเพื่อนๆ เข้าก่อนด้วยเนี่ยเข้ายนอะไร เข้ายนคมกับยนไง ติดเล่นติดเล่น โหมัน ได้ไหมเวลาได้ไหม มันไม่ได้ครับเพื่อนๆนะฮะผมไม่สามารถวิ่งลายเดิมได้แบบสมัยก่อนแล้วอะนะครับเห็นไหมเวลาแม่งห่างกันวิเกือบวิเอาแต่เป็นเท่านี้แล้วกันวันนี้นะครับเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกครับว่าผมต้องไปไต่แรงให้มันสูงกว่านี้หน่อยนะครับมันจะได้แบบตึงๆเฮ้ยมีคนบี้มีคนอะไรอย่างนี้หน่อยเนอะอย่างนี้คือแบบเกินเปลี่ยนมันเกินก็มาเล่นให้เพื่อนๆหายคิดถึงแล้วกันเออหลายๆคนคิดถึงนะครับพี่ปีมเล่น Speed Drifter หน่อยผมมานั่งอ่านคอมเมนต์ตลอดนะเพื่อนๆคอมเมนต์เลยผมอ่านตลอดแต่ให้คอมเมนต์ดีๆหน่อยนะฮะไม่ใช่คอมเมนต์ด่านะครับผมพวกคอมเมนต์ด่าเนี่ยก็ไม่แบนฮะแต่ก็จะด่าคืน <laughs> โอเคถ้าท่านชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่เพื่อนลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแอบไปไต่ rank ก่อนละกันให้มันสูงกว่านี้หน่อยนะครับเวลาเล่นมันได้ดูแบบเฮ้ยสูสีคู่ขีหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ